สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผ่าปอดหมู เพื่อศึกษาโครงสร้างการแลกเปลี่ยนแก๊สกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยค่ะ อันนี้เรียกว่ากล่องเสียง อันนี้คือท่อลมค่ะ และอันนี้นะคะคือปอดฝั่งขวา มีทั้งหมดสี่พูค่ะ อันนี้นะคะคือปอดฝั่งซ้าย มีทั้งหมดสามพูค่ะ อันดับแรก เราจะเริ่มจากการตัดกล่องเสียงออกนะคะ จากนั้นตัดกระดูกอ่อนออกเพื่อหาซีริง เราจะตัดตามแนวขวางนะคะ แล้วก็จะได้ซีริงออกมาทั้งหมดสี่อันค่ะ ต่อมาเราจะสอดสายยางเข้าไปในท่อลมและสูบลมเข้าไป จะเห็นได้ว่าปอดเกิดการพองตัวทั้งสองข้าง และต่อมานะคะ เราจะตัดท่อลมและสอดสายยางเข้าไปในปอดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วสูบลมเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อสูบลมเข้าไปในปอดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ปอดฝั่งนั้นจะเกิดการพองตัว โดยที่อีกฝั่งจะไม่เกิดการพองตัวค่ะ ถัดไปเราจะมาผ่าเนื้อปอดเพื่อดูหลอดลมฝอยกันนะคะ รูๆที่เราเห็นนั้นก็คือหลอดลมฝอยนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เราจะนำชิ้นเนื้อปอดและกระดูกอ่อนที่เราได้ตัดไปก่อนหน้านี้มาทดสอบลอยน้ำ จะพบว่าสิ่งที่ลอยคือชิ้นเนื้อของปอด เนื่องจากปอดเต็มไปด้วยอากาศค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผ่าหัวใจหมูกันนะคะ ส่วนประกอบของหัวใจมีดังนี้ หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างซ้าย และเส้นเลือดที่ไหลผ่านระหว่างหัวใจห้องล่างขวา และหัวใจห้องล่างซ้าย คือเส้นเลือดโคโรนารีอาร์เทอรี หลอดสีเขียวแทนหลอดเลือดเอออร์ตา หลอดสีม่วงแทนหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี งั้นเรามาเริ่มผ่ากันเลย เราจะผ่าหัวใจเป็นแนวขวาง โดยเริ่มจากด้านล่างของหัวใจ และผ่าไปจนเกือบสุด แต่ไม่ต้องสุดนะคะ และเมื่อเราผ่าเสร็จให้เปิดออก จะพบกับลิ้นไตรคัสปิด ลิ้นหัวใจเอออร์ติกเซมิลูนา ลิ้นไบคัสปิด เอ็นยื่นลิ้นฝั่งขวา และเอ็นยื่นลิ้นฝั่งซ้ายค่ะ จากนั้นเราจะมาดูหลอดเลือดเอออร์ตาและหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรีกันค่ะ หลอดเลือดเอออร์ตาทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และหลอดเลือดพัลโมนารีทำหน้าที่ลำเลียงเลือดที่ฟอกแล้วจากปอดมายังหัวใจห้องบนซ้ายค่ะ